มิว ศุภศิษฏ์ชอบก๊อปงานคนอื่น กลายเป็นประเด็นดราม่าสุดเดือดในตอนนี้จากกรณีของหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์นักร้องและนักแสดงสุดหล่อที่ได้ออกมาปล่อย MV เพลง Afterglow Cover แต่งานนี้แฟนคลับวง NCT วงบอยแบนด์ดังของเกาหลีใต้ได้ออกมาสงสัยกันว่า MV ของหนุ่มมิวนั้นมีความคล้ายกับ MV ของหนุ่มแจฮยอนสมาชิกวง NCT หรือไม่ โดยได้มีการนำภาพจาก MV ทั้งสองเพลงมาเปรียบเทียบกันช็อตต่อช็อตว่ามีตรงส่วนไหนบ้างที่เหมือนกัน พร้อมกับได้มีแฮชแท็กมิว ศุภศิษฏ์ชอบก๊อปงานคนอื่น เป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในตอนนี้ งานนี้ทำเอาแฟนๆจำนวนมากเกิดความไม่พอใจ จึงได้ออกมาขอให้หนุ่มมิวออกมาขอโทษและยอมรับแต่โดยดี ต่อมาทางด้านทวิตเตอร์มิว ศุภศิษฏ์สตูดิโอได้ออกมาแถลงถึงเหตุการณ์นี้โดยได้ระบุว่า เพื่อแสดงความจริงใจและขอโทษจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางทีมงานขอแก้ไขปรับปรุงเนื้อหาของ MV Cover ดังกล่าว เพื่อไม่ให้คล้ายคลึงกัน ทางเราขอยืนยันอีกครั้งไม่ได้มีเจตนาทำซ้ำเพื่อเผยแพร่ และรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น หากผิดพลาดประการใดขอได้โปรดอภัยและขอให้ทุกท่านรับชม และรับฟังผลงานใหม่ที่ถูกปรับปรุงแล้ว และติดตามดูพัฒนาการที่เกิดขึ้นจากคำติชมของทุกท่าน รวมถึงผลงานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ